ในซีซั่นก่อนๆเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าโดกูไม่มีอะไรยึกยักไปสู่เส้นเปิดอัดเข้ามาติดบล็อกซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในซีซั่นนี้มันมีโฉบตัดเข้ามายิงบ้างล็อกกลับเข้ามาตัดมาตรงกลางบ้างหรือแม้กระทั่งเปิดไปสู่เส้นอิงจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดติดยังไงก็ได้ลุ้นลูกเตะมุม
อืม อืม อืม
มันดูครบเครื่องขึ้นไม่ตันเหมือนซีซั่นก่อนๆที่เราจะเห็นว่าบอลมันเข้าไม่ถึงเขตโทษเลยฮาแลนด์ยืนเป็นเสาอากาศแบบไม่ได้บอลเลยไม่มีส่วนร่วมเลยแต่ว่ากลายเป็นว่าปีนี้มันมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายขึ้นก็เลยทำให้ผลงานของซิตี้ณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่
อืม อืม อืมอืม อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnCorner ครับฟุตบอลต่างมุมวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับจอห์นคอนจอนโชคธนเศรษฐ์นะครับแล้วก็พี่เติ้ลชูธรรมครับสวัสดีครับพี่เติ้ลครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็สัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราก็พูดถึงอาร์เซนอลนะฮะที่ตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงนะฮะแม้ว่า นัดล่าสุดเนี่ยจะหลุดไปเสมอกับซันเดอร์แลนด์แต่ว่าก็ยังเป็นจ่าฝูงแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดภาพรวมของอีกทีมนึงฮะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์นั่นก็คือรองจ่าฝูงครับค่อยๆมาเนิบๆเรื่อยๆมาเรียงๆแม้ว่าจะมีช่วงที่แพ้2นัดติดอยู่แต่ก็ตอนนี้มาแล้วนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาพูดภาพรวมในมุมมองของเราสองคนซึ่งก็ไม่ใช่แฟนทั้งแมนซิตี้นะฮะไม่ใช่แฟนทั้งอาร์เซนอลนะก็จะเป็นมุมมองที่ค่อนข้างที่จะมองกว้างๆหน่อยนะฮะที่มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็ โชว์ฟอร์มได้อย่างเด็ดขาดชนะลิเวอร์พูลแชมป์เก่าไป3-0นะฮะภาพรวมเอาภาพรวมก่อนแล้วกันแมนซิตี้สำหรับพี่เติ้ลปีนี้เป็นไง
ครับ ซิตี้ปีนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ดูเหมือนเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะไม่ยึดติดการเล่นแบบเดิมๆมีการทดลองอะไรใหม่ๆตัวผู้เล่นก็พยายามจะหาชุดที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับซึ่งเท่าที่สังเกตเนี่ยจาก2นัดล่าสุดเหมือนเขาเริ่มจะเห็นชุดหลักของตัวเองแล้วสำหรับแมนซิตี้นะครับถ้าไปดู
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ อือฮึ
line up ใน2เกมล่าสุดที่ชนะทั้งบอร์นมัธแล้วก็ลิเวอร์พูลเอาเฉพาะในเกมลีกนะก็จะเห็นว่า11ตัวแรกของแมนซิตี้เนี่ยก็คือชุดเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูหลังจากนี้นะครับถ้ายังเป็น
ครับ ครับ
line up ประมาณนี้อยู่เนี่ยแสดงว่าเป๊ปน่าจะค้นพบชุด11ตัวจริงของพวกเขาได้แล้วส่วนภาพรวมรูปแบบการเล่นต่างๆเนี่ยก็อยู่ในส่วนของมาตรฐานของทีมอ่ะซึ่งมันก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับซิตี้แต่ละซีซั่นก็จะเห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่ที่ว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยนักเตะจะฟอร์มตกไหมหรือว่ามีตัวหลักเจ็บไหมถ้าแบบสมบูรณ์ฟิตเต็มร้อยเนี่ยส่วนมากผลแข่งขันก็มักจะได้ดีนะครับ
อือฮึ ครับ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่แมนซิตี้ในปีนี้เนี่ยผลงานภาพรวมนะ แม้ว่าจะแพ้ไปแล้ว3เกมแต่ภาพรวมก็ยังโอเคอยู่ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเขาจบปีที่แล้วอ่ะในการที่ไม่ลุ้นแชมป์อ่ะเร็วพอมันพลาดเยอะพลาดมากแล้วทีเนี้ยเขาเหมือนกับต้องถามตัวเองก่อนอย่างแรกกูไปต่อดีไหมโอเคสุดท้ายแล้วตัดสินใจไปต่อไปต่อแล้วทำไงต้อง boost ทีมต้องเปลี่ยนทีมคือต้องโละซึ่งการตัดสินใจเร็วก็ นำมาซึ่งการมีการเรียกว่าปล่อยตัวแน่นอนอย่างนักเตะอย่างที่ใช้งานหลักๆมาตลอดอย่างไคล วอลเกอร์อาเดอร์ซอนแม้แต่เควินเดอะบอยเนี่ยมีการบอกว่าจะไม่ต่อสัญญาออกไปตั้งแต่แบบก่อนจะจบฤดูกาลด้วยซ้ำคือทุกอย่างมันเหมือนกับว่าฤดูกาลหน้าก็คือหมายถึงฤดูกาลนี้ของแมนซิตี้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากแล้วพอเขารู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงปุ๊บเขาก็ไป search หาตัวที่โอเคฉันขาดเดี๋ยวไม่มีเดอะบอยฉันต้องไปหาเบอร์10มาไม่มีแอเดอร์ซอนฉันก็ไปหาโกมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงรู้ว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลงเร็วก็เตรียมการเร็วพอเตรียมการเร็วซื้อเร็วตัวที่ซื้อมาแล้วทำพลาดอย่างเจมส์แทฟฟอร์ดอย่างเงี้ยปุ๊บพอพลาดเสร็จปุ๊บดอนนารุม่าว่างปุ๊บไปเอามาเลยคือทุกอย่างมันเร็วปุ๊บมันเหมือนได้เซตเร็วอันนี้มีผลไหมพี่
มีผลนะคือเท่าที่สังเกตอาจอย่างที่จอห์นบอกว่าซีซั่นนี้ซิตี้มีการเสริมทัพเร็ว
อืม
ก็จะเห็นได้ว่านักเตะ
อืม
ชุดที่พวกเขาซื้อมาเนี่ยก็ได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกด้วย
อือฮึ
ก็เป็นการทดลองทีมไม่ว่าจะเป็นทางทิจนี่ไรเดอร์
อืม
แชกี้
อืม
หรือแม้กระทั่งแท็ฟฟอร์ดเองเนี่ยนะครับแล้วก็ที่มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็คือเอ็ดนูริแบ็กซ้ายของวูฟเนี่ย
อือฮึ
ก็ได้ลงสนามกับทางแมนซิตี้นะครับในทัวร์นาเมนต์นั้น
ครับ
ส่วนในรายของดอนนารุม่าเนี่ยก็จะมาในช่วงหลังในเกมที่เหมือนซีซั่นเนี่ยมันเปิดไปแล้วแล้วมันมีความผิดพลาดของผู้รักษาประตูพอดีกับช่วงเวลานั้นที่เจ้าตัวเนี่ยก็สามารถที่จะย้ายทีมได้ทันทีเลยอ่ะซิตี้ก็เลย
อืม ครับ ถูกต้อง มันเป็นจังหวะ
ไปโดดแย่งมาแล้วก็สุดท้ายมันเป็นเหมือนตัวที่มันมาเติมเต็มในแนวรับให้มันดีขึ้นนะครับ
อืม อืม ซึ่งไล่ list เนี่ยตัวที่ผ่องถ่ายออกไปเป็นตัวหลักๆนะเอาเฉพาะตัวหลักๆเนี่ยก็ไคลวอลเกอร์มีแอเดลซอนกุนโดกันนะแล้วก็มีทางด้านของเดอะบอยแล้วก็มีตัวแบบยิบยิบย่อยๆค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าตัวที่ได้มาใหม่เนี่ยแนวรับเนี่ยก็จะมีเอนนูรินะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีแชกีกับไลสเดอร์นะที่เป็นหลักๆแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างที่บอกไปมีแทฟฟอร์ดแล้วก็ดอนนารุม่าทีเนี้ยเรามาดูถึงฟอร์มการเล่น11
เดอะบรอย
นัด 11 เกมเนี้ยผมว่าสิ่งหนึ่งเลยคือเป๊ปในปีเนี้ย เขายืดหยุ่นแท็กติกในการโจมตี คู่แข่งแตกต่างกันในแต่ละเกมอย่างนัดล่าสุดกับลิเวอร์พูลโดกูเขารู้เลยว่าแบ็คของลิเวอร์พูลณเวลาเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนก็โจมตีแต่แบ็คเลยคือทั้งสองฝั่งเนี่ยคือแบบจี้ไปที่แบ็คโดยเฉพาะโดกูคือแบบปึ้งปึ้งปึ้งซึ่งมันได้ผลมากๆจนลิเวอร์พูลต้องเปลืองตัวในการที่จะเอา 2-3 คนมายืนชิดเพื่อที่จะมาบังคนเดียวและทีเนี้ยมันง่ายแล้ว
อืม
คือมันจะมีทั้งจังหวะแหวกจะแหวกก็ได้หรือว่าจะทำเป็นเลี้ยงเลี้ยงไปนิดนึงปุ๊บพอเขาเข้ามาใกล้ปุ๊บจ่ายทีเนี้ยตรงกลางก็จะว่างคือมันคือหลากหลายรูปแบบแล้ววันที่เจอกับทีมแบบบางทีมอย่างเงี้ยก็มีลูกเล่นที่แตกต่างไปบางทีอ่ะอยู่ดีๆก็ปล่อยให้เขาบุกนะเสร็จแล้วก็ใช้วิธีการโต้กลับเร็วซึ่งมันไม่ใช่เหมือนแมนซิตี้แมนซิตี้สมัยหนึ่งที่เด็ดขาดคือ
อืม อืม
possession game เลยคือครองบอลเสร็จแล้วก็ค่อยพาบอลเข้าไปกดกองหลังแบ็ค
ดันขึ้นมา
ดันขึ้นมากลายเป็นกองกลางอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า invert อะ
อืม
invert full back เข้ามาเป็นกองกลางแล้วก็กดจ่ายไปจ่ายมาเคาะไปเคาะมาทำช่องหาช่องยิงหรือไม่ก็เปิดเข้าไปแต่ ในฤดูกาลนี้มีทั้ง cross บอลมีทั้งแบบเล่นแบบฉาบฉวยเล่นแบบโต้กลับเร็วก็มีนี่คือแมนซิตี้ในยุคที่เป๊ปเหมือนกับกลางตำราในการเล่นเกมรุกที่หลากหลายอ่ะ
อืม
อืม
ก็สาเหตุมาจากการที่เหมือนเวลาคู่แข่งเจอแมนซิตี้ทีไรเหมือนรู้ไงเมื่อก่อนก็คือรับลึกอย่างเดียว
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ปล่อยให้ครองบอลไปปล่อยให้เคาะไปแล้วถ้าเกิดตัดบอลได้เนี่ยสวนกลับแค่2จังหวะถ้ามีโอกาสทำได้ก็มีลุ้นได้ผลแข่งขันแต่ว่าปีนี้ก็อย่างที่จอห์นพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีผ่อนเกมบ้างมีบอล
อืม อืม
direct บ้างมีจังหวะ cross บ้างคือมันดูหลากหลายขึ้นมันก็เลยทำให้ซิตี้เนี่ยในซีซั่นนี้ดูจะเป็นทีมที่ดูเปลี่ยนโฉมใหม่แต่ว่าคุณภาพยังเหมือนเดิมหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม อืม พี่ว่าตอนนี้เนี่ยที่พี่บอกว่าแมนซิตี้มี 7-8 ตัวที่ถือว่าเป็นตัวหลักๆณเวลาเนี้ยถ้าให้พี่มองแผนการเล่นที่บอกว่าตอนนี้แมนซิตี้เหมือนจะมี 11 ตัวจริงที่ค่อนข้างที่จะแน่นขึ้นแล้วพี่มองยังไงบ้าง
คือตั้งแต่ต้นซีซั่นมาเนี่ยจะเห็นว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยเขาก็พยายามจะปรับไปเรื่อยนะเพราะว่าซื้อเข้ามาใหม่
อืม
3-4 ตัวก็พยายามจะปรับระบบปรับตัวผู้เล่นอย่างช่วงต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าแผง
อืมอืมอืม
back four เนี่ยด้านขวาก็จะเป็นคุซานอฟแต่เซนเตอร์ซีซั่นนี้ค่อนข้างชัดเจนมากว่าคู่หลักเนี่ยจะเป็นกวาดิโอกับลูเบนดิอาสนะครับในซีซั่นก่อนจะเห็นว่ากวาดิโอเนี่ยยืนแบ็กซ้ายแต่ว่ามาซีซั่นนี้คือเป๊ปชัดเจนแล้วว่าจะให้กวาดิโอเล่นเซนเตอร์บางเกมอาจจะถ้ามีจอห์นสโตนลงมาหรือใครลงมาเนี่ยนาเก้เนี่ยก็อาจจะขยับกวาดิโอไปเล่นด้านซ้ายแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือจะยืนเป็นคู่เซนเตอร์
อืม อืม แบ็กซ้าย ครับ ครับ
ส่วนแบ็กซ้ายในช่วงต้นเนี่ยก็จะใช้ตัวใหม่ที่ซื้อมาอย่างเอ็ดนูริแต่ว่าเล่นไปเล่นมามีเจ็บด้วยเกมรับหลวมด้วยปรากฏว่าเป๊ปก็เลือกที่จะกลับมาใช้เป็นนิโก้โอเลลี่เด็กปั้นของสโมสรที่ก็ณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นตัวหลักละนะครับผลงานค่อนข้างคงเส้นคงวาเพราะฉะนั้นเนี่ยในแผงแนวรับผมมองว่าถ้าเป็นแกนหลักจริงๆของแมนซิตี้เนี่ยก็คือมี3ตัวดีอาร์ส
อืม อืม ครับ อืม
กวาดิโอ แล้วก็นิโก้โอเลลี่อันนี้รวมประตูก็คือเป็นดอนนารุม่าส่วนด้านขวาเนี่ยมันก็อยู่ที่ตามสถานการณ์ช่วงหลังอาจจะใช้เป็นมาเดลนูเนสก็เนื่องจากว่าคุซานอฟไม่สมบูรณ์รวมไปถึงลิโก้ลูอิสที่เป็นตัว
อืม ครับ อืม
standby เนี่ยมันก็ไม่ชัวร์มันก็จะวนอยู่ตำแหน่งด้านขวาอันนี้ยังไม่แน่นอน
ครับ อืม
ขยับมาที่แดนกลางเนี่ยแน่นอนว่าถ้าแบบไม่เจ็บไม่อะไรเนี่ยหลายคนก็อาจจะคาดว่าเป็นโรดี้ที่จะเป็นแกนหลักแต่ไปไปมาๆเนี่ยเล่นมาจนถึงตอนนี้โรดี้ก็มีอาการบาดเจ็บบ้างสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์บ้างหรือแม้กระทั่งฟอร์มอาจจะ
อืม ครับ
drop ลงไปบ้างกลายเป็นว่าช่วงหลังเป๊ปเลือกใช้เป็นนิโก้กอนซาเลส
เอ้ยผมว่าเล่นดีด้วยนะ
ที่ดูสดกว่าแล้วก็อาจจะเล่นได้ตามแผนที่เป๊ปต้องการก็คือยึดตัวจริงต่อเนื่องเลยในช่วงหลังก็จะเป็นพวกตัวตัดเกมเป็นหลักส่วนพวกครองบอลเชื่อมเกมหรือว่าทำเกมรุกเนี่ยเท่าที่เห็นคือหลักๆมี3ตัวที่ซีซั่นนี้ถ้าเป็นเกมใหญ่หรือว่าเป็นเกมสำคัญลงแน่ก็คือฮาแลนด์โดกูแล้วก็โฟเดนซึ่งโฟเดนเนี่ยผมว่าสำคัญนะในปีที่แมนซิตี้ได้ทริปเปิลแชมป์เนี่ยเป็นปีที่โฟเดนเนี่ย
อืม ครับ อืม
top form มากแต่พอในซีซั่นถัดมาหรือในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาหายไป
อืม อืม
drop ฟอร์ม drop แบบชัดเจนเลยมาส่งผลต่อผลการแข่งขันของแมนซิตี้ด้วยแต่ปรากฏว่าซีซั่นนี้กลับมาโฟเดนปรับโฉมใหม่เลยนะครับ
ครับ อืม
ฟอร์มเดิมๆเนี่ยเริ่มกลับมามีส่วนร่วมกับเกมก็เลยทำให้เกมรุกของแมนซิตี้ในซีซั่นนี้มันดู
ครับ
เด็ดขาดมากประกอบกับเชมี่โดกูที่โอ้โหก็เป็นนักเตะที่
ครับ โหโดกู
เรียกได้ว่าคือเทคนิคดีอยู่แล้วนะครับคือในซีซั่นก่อนๆเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าโดกูไม่มีอะไรยึกยักไปสุดเส้นเปิดอัดเข้ามาติดบล็อกซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในซีซั่นนี้มันมีโฉบตัดเข้ามายิงบ้างล็อกกลับเข้ามาตัดมาตรงกลางบ้างหรือแม้กระทั่งเปิดไปสุดเส้นอิงจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดติดยังไงก็ได้ลุ้นลูกเตะมุม
อืม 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 ครับ
ถ้าผ่านเข้ามาก็มีฮาแลนด์ที่คอยชาร์จอยู่แล้วคือมันเลยทำให้เกมรุกของซิตี้ปีนี้มันดูครบเครื่องขึ้นไม่ตันเหมือนซีซั่นก่อนๆที่เราจะเห็นว่าบอลมันเข้าไม่ถึงเขตโทษเลยฮาแลนด์ยืนเป็นเสาอากาศแบบไม่ได้บอลเลยไม่มีส่วนร่วมเลยแต่ว่ากลายเป็นว่าปีนี้มันมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายขึ้นก็เลยทำให้ผลงานของซิตี้ณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่
อืม อืม อืมอืม อืม อืมส่วนตำแหน่งที่อาจจะต้องผมว่านิโก้กอนซาเลสแทนโรดี้ได้ในอาจเราถ้าเรามองย้อนกลับไปในวันที่ peak ของแมนซิตี้เมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยตัว peak อย่างโรดี้ ก็ตอนนี้มีนิโก้กอนซาเลสอย่างตัว โฟเดนตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฮาแลนด์ก็ยังมีอยู่กองหลังก็อย่างที่พี่บอกไปแต่เบอร์10เนี่ยตอนนี้เหมือนยังเป็นจุดที่เป๊ปยังต้องหาตัวตายตัวแทนของทางด้านเดอะบอยอยู่ซึ่งตอนแรกอ่ะคนไปชมนัดที่ชนะวูฟ
ทิจานี่ไรเดอร์
ไลเดอร์แต่หลังจากนั้นเหมือน drop ลงและหลังๆก็เริ่มไปที่แชกีแต่ว่าถ้าภาพรวมจริงๆมันก็ยังไปได้ไม่ถึงทางด้านของเดอะบอย
เดอะบรอย
หรือว่ายังได้ไม่ถึงแบบยังไม่ได้เอาจริงก็พูดตรงๆคือยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำแต่ว่าภาพรวมไม่ได้แย่นะแต่หมายถึงว่าคนอาจจะไปคาดหวังว่าเบอร์10มันต้องเป็นแบบเดอะบอยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังมีเบร์นาโดซินวาที่ยังช่วยในการเชื่อมเกมรับ แดนกลางไปถึงเกมรุกได้อยู่ซึ่งตรงนี้พี่มองว่าไงมันเราต้องใช้เวลาขนาดไหนสำหรับแชกีแล้วก็ไลชเดอร์
คือเหมือนตอนนี้แต่ละเกมเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ดูตามสถานการณ์ว่าเจอคู่แข่งที่เป็นอย่างไรมีมาตรฐานสูงแค่ไหนถ้าเกิดว่าเจอกับคู่แข่งที่ดูจะ
อืม
คือทีมเนี่ยต้องการเล่นเกมรุกเนี่ย อาจจะได้เห็นแชกีลงเล่นเพราะว่าเขาจะเป็นประเภทแบบว่ามีการออกบอลที่ดูแบบว่าเป็น
อืม เบอร์ 10
killer pass
อืม
อ่ะชี้เป็นชี้ตายได้ก็คือการออกบอลดูจะแน่นอนกว่าขณะที่เจนนี่ไรเดอร์เนี่ยในช่วงต้นซีซั่นก็รับคำชมมากเล่นโดดเด่นแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยเหมือนจะกลายเป็นผู้เล่นที่จังหวะมันเขาเรียกว่าจังหวะส่งไม่ส่งจังหวะที่ไม่ควรยิงยิงคือเหมือนว่าจะเลือกช็อตผิดเหมือนจะเป็นการหวงบอลเกินไปหน่อย
ครับ ขาดขาดกันขาดขาดกันเกินอ่า
ขาด เกินคือแบบบางทีฝืนยิงบ้างจังหวะไม่ควรยิงเลยควรให้ไม่ให้ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงหลังโดน
อืม
drop ไปแต่ว่าก็จะมีสลับลงมาเล่นบ้างในบางเกมนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงหลังเนี่ย2เกมหลังอย่างที่บอกว่าเป๊ปเลือกใช้แชกีแล้วก็ทีม
ครับ อืม
ชนะทั้ง 2 เกม ยิงได้ 3 ลูกทั้ง 2 เกม แล้วก็ตัวเขาเองก็ค่อนข้างโดดเด่น ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้คือถ้ายังเป็นแชร์กีอยู่เนี่ยแสดงว่าเป๊ปเลือกละ
อืม
ว่าตัว playmaker ของทีมจะเป็นใครนะครับ
ครับอันนั้นคือ playmaker แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นจุดตายของทีมแมนซิตี้นะเวลานี้เลยคือการกลับคืนฟอร์มแบบ 100% ของฮาแลนด์ซึ่งก็มีความเสี่ยงเหมือนกันคือถ้าใช้ฮาแลนด์ต่อไปวันหนึ่งถ้าเขาดันเจ็บหรือแบนขึ้นมาโอ้โหมันน่าจะเหนื่อยสำหรับแมนซิตี้หรือเปล่าเพราะว่าด้วยสถิติณเวลานี้นะอันดับหนึ่งในการยิงของแมนซิตี้แน่นอนเป็นฮาแลนด์ในพรีเมียร์ลีก11 นัดเขายิงไป14 ประตูที่เหลือไม่มีใครยิงเกิน1ลูกเลย คือมีฟิลโฟเดนยิงลูกหนึ่งแชกียิงลูกหนึ่งโดกูยิงลูกหนึ่งนิโก้กอนซาเลสยิงลูกหนึ่งมาทิอุสนูเนสโอเรลี่แล้วก็ไรเดอร์อันนี้ยิง1ลูกหมดเลยพูดถึงฟอร์มการเล่นของทางด้านของฮาแลนด์หน่อยพี่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามคือถ้าวันหนึ่งดันโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะแต่หมายถึงว่าแบบถ้ามันดันบาดเจ็บพี่มองว่าเป๊ปจะมองตำแหน่งนี้ยังไง
ก็คงต้องปรับรูปแบบการเล่นใหม่ เพราะว่ามันก็จะขาดหัวหอกตัวเป้า ซึ่งตอนนี้ก็คือมีฮาแลนด์ตัวเดียว
อืม อือฮึ
เราจะเห็นว่าพวกกองหน้าเนี่ยที่เหลือส่วนใหญ่มันเป็นหน้าต่ำบ้าง ไม่ก็ริมเส้นบ้างที่มีใน
อือฮึ
list รายชื่อก็อย่างออสการ์บ๊อบหรือแม้กระทั่งโอมามามุด
อือฮึ
ซึ่งมันไม่ใช่ประเภทแบบหน้าเป้า
อืม
ก็ต้องเล่นในแถว 2 มากขึ้น ถ้าหายไปเนี่ยสำคัญแน่ ตัวค้ำตัวชนกับกองหลังมันก็จะหายไป การจบสกอร์ฮาแลนด์ที่กำลังร้อนแรงในเวลานี้มันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่จอห์นบอกถ้าวันใดวันหนึ่งฮาแลนด์เจ็บหรือแบนขึ้นมาเนี่ยซิตี้มีปัญหา
อือฮึ
แต่ถ้ามันเป็นเกมที่เจอคู่แข่งที่ไม่แข็งมากเนี่ยผมว่ามันก็ยัง
อ่าจังหวะดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เอาตัวรอดได้ เพราะว่าไอ้พวกตัวสนับสนุนที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็ยังมีทีเด็ดอยู่
อ่า
แต่ถ้าเป็นเกมใหญ่ๆ
อ่า
เกมสำคัญเจอพวก big name ในแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างเงี้ยพวกหลังแน่นๆเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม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  อืม อืม
ก็มองว่าต้องดูสถานการณ์นะตอนนั้นว่ามัน
ครับ
อยู่ในสถานการณ์ที่ เจอคู่แข่งแข็งหรือเปล่าวิกฤตหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับฮาแลนด์
อือฮึ อือฮึ ภาพรวมนะเวลานี้แน่นอนเรากาแมนซิตี้ไปแบบว่าเป็นอยู่ในทีมนอกลุ้นแชมป์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงเขาก็ลุ้นแชมป์แล้วการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้ณเวลานี้กับอาร์เซนอลเอา2ทีมนี้ก่อนแล้วกันผมไม่ได้บอกผมไม่ได้ตัดทีมอื่นนะแต่ว่า2ทีมนี้น่าจะมีภาษีที่ดีที่สุดณเวลานี้ถ้าดูจากตารางคะแนนเป็นไงบ้างพี่
ขึ้นชื่อว่าแมนซิตี้ขึ้นชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมองเขาว่าเป็นทีมที่ไม่ได้ลุ้นไม่ได้นะครับคือมันอาจจะไม่ได้มีสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหมือนในซีซั่นที่แล้วที่แมนซิตี้ไปโอ้โห
อืม ครับ
ระเนระนาดช่วง 2-3 เดือนปลายปีกับช่วงต้นปีแล้วมันก็หลุดวงโคจรไปแต่ว่าถ้าไม่นับในซีซั่นแรกที่เป๊ปเข้ามาเนี่ยซึ่งก็พยายามจะปรับจูนอยู่เนี่ยนอกนั้นทุกซีซั่นคือเขาลุ้นแชมป์หมดแล้วก็ได้แชมป์มา6ครั้งจากการคุมทีมแมนซิตี้ด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้กับฟอร์มแบบนี้แล้วก็ขุมกำลังที่เสริมเข้ามาเนี่ยซิตี้ก็ยังเป็น
อืม ครับ อือฮึ
คู่แข่งสำคัญของอาร์เซนอลอยู่นะครับแม้ว่าภาพรวมในช่วงต้นซีซั่นอาร์เซนอลจะดูดีที่สุดในเรื่องของการเล่นระบบอะไรต่างๆเนี่ยแต่ซิตี้ถ้าเกิดว่าพวกเขาปรับจูนได้เนี่ยเราก็เห็นมาแล้วว่าตามลิเวอร์พูลกี่แต้ม
ครับ อืม
ยังกลับมาแซงได้ชนะ 10 กว่าเกมติดจนจบฤดูกาลก็เคยมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปกาชื่อพวกเขาออกไปนะซิตี้ของเป๊ป
อืม ครับ อืม
กวาร์ดิโอลานี่คือก็ยังพร้อมที่จะกลับมาได้ทุกเมื่อนะครับ
ครับณเวลานี้เหลืออยู่ 4 แต้มเท่านั้นนะที่ตามอาร์เซนอลนะครับหลังจากผ่านมาเพียงแค่ 11 เกมเหลืออีกเกือบ 30 เกม แล้วก็โปรแกรมในพรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าประมาณ 5-6 นัดต่อจากเนี้ย ผมว่าเขาคาดหวังถึงการชนะรวดได้เลยนะไปเยือนนิวคาสเซิล หลังจากกลับมาจากฟีฟ่าเดย์เนี่ยไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งตอนนี้นิวคาสเซิลต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ดีแต่ไปเยือนนะนิวคาสเซิลเล่นในบ้านก็ยังโอเคอยู่แต่ไปเยือนนิวคาสเซิล ที่ฟอร์มไม่ค่อยโอเคกลับมาเล่นในบ้านเจอลีดส์ไปเยือนฟูลแลมเล่นในบ้านเจอซันเดอร์แลนด์แล้วก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วก็เล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมแล้วก็ไปเยือนทางด้านของฟอเรสต์คือประมาณ 3 4 5 6 7 เกมต่อจากนี้ไม่มี Big Six เลย
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าเขาอาจจะมองได้ถึง 3 แต้มในทุกเกม
อืม
หรืออย่างน้อย 7 เกมเนี่ยชนะ 5 เสมอ 2 อะไรอย่างเงี้ยหรือชนะ 6 เสมอ 1 อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้เลยซึ่งณเวลานั้นอ่ะมันจะโยนความกดดันไปที่อาร์เซนอลแล้วเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็ล่าสุดก็เพิ่งพลาดแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังดีอยู่นะคือหมายถึงว่ายังดีอยู่ที่แต้มก็ยังห่างอยู่ 4 แต้มซึ่งการันตีได้อย่างน้อยๆก็คือ 1 เกม 1 เกมครึ่งอ่ะ ที่ยังอยู่ในมืออยู่แล้วก็ 2 ทีมนี้ผมว่าจุดที่อาจจะทำให้เกิดการหักเหได้ก็คือเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันที่ยังอยู่ในลุ้นทั้ง 4 ถ้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ พรีเมียร์ลีกลีกคัพนี่ก็เข้ารอบกัน 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็มีทางด้านของ FA คัพที่เดี๋ยวก็จะมาเตะละ อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ 11 นัดที่ผ่านมาของแมนซิตี้รู้สึกประทับใจอะไรที่สุดหลังจากดูแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้จะเป็นคนก็ได้หรือว่าจะเป็นเรื่องของโค้ชหรือเป็นเรื่องของแท็กติกอะไรก็ได้
อืม คือในซีซั่นนี้ผมว่าซิตี้มันดูกลมกล่อมขึ้น
อือฮึ
ดูแน่นอนขึ้นจากจุดอ่อนที่เคยมีกดเขาอยู่ดีๆมาเสียประตูง่ายๆก็เติมเต็มมาด้วยการที่มีดอนนารุม่าเข้ามาซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันสำคัญนะมันทำให้พอข้างหลังบ้านมันดูแน่นขึ้นเนี่ยที่เหลือมันก็ดู
อืม อืม
flow ไปด้วยอ่ะทำให้เกมรุกมันก็เล่นได้ตามสบายอ่ะแล้วอย่างที่บอกว่าปีนี้การกลับมาของโฟเดนสำคัญ
อืม ครับ
การ top form ของโดกูสำคัญหรือแม้กระทั่งฮาแลนด์เองที่มีส่วนร่วมกับเกมตลอดก็คือสำคัญเหมือนกันคือพอหลังแน่นอ่ะคือพอหลังแน่นเนี่ย
ครับ
หน้าคมเนี่ย มันจบเลยท
อืม
ีนี้มันก็อยู่ที่ในแต่ละเกมละว่าจะปรับรูปแบบการเล่นยังไงนะครับ
อืม อืมสำหรับผมเนี่ยผมชอบวิธีคิดของเป๊ปว่ะคือเขาปีที่แล้วเขาพลาดหลังจากที่ยึดสิ่งที่เคย สำเร็จมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ยุคโรดี้เบร์นาโดซินวา
อืม
ฮาแลนด์เดอะบอยพอมาปีที่แล้ว ฉันก็ใช้วิธีเดิมอ่ะแต่คนมันเริ่มจับทางได้พลาดฉันเปลี่ยนปีนี้ในแต่ละเกมอ่ะคุณจะได้สนุกกับแท็กติกของเป๊ปอ่ะนัดนี้เฮ้ยเป๊ปแม่งมาแบบ cross บอลว่ะ
อืม
นัดนี้แม่งเอะอะแม่งรู้แล้ว ลิเวอร์พูลแม่งแบ็คพลาดบ่อยแบ็คช้าเจาะไปเลย
เจาะฝั่งเดียวเลยนะ เออเจาะฝั่งเดียวเลย
ไม่คือถ้าเป็นเป๊ปอ่ะถ้าเป็นสมัยเขาอ่ะเขาจะมีวิธีเดิมเลยอย่างที่ผมบอกเนี่ยตอนแรกอ่ะค่อยๆกดค่อยๆครองบอลแปะไปแปะมาแปะไปแปะมาคล้ายๆกับตอนนำ2-0 3-0แล้วอ่ะกับลิเวอร์พูลอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วที่ครองบอลอ่ะวิธีเป๊ปคือเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นแบบทรงแบบนั้นแล้วก็มีเปลี่ยนบ้างตามหน้างานแต่ปีนี้มันเปลี่ยนนะแทบทุกนัดเมียมานัดนี้เป็นแบบนี้มานัดล่าสุดปกติผมไม่ค่อยเห็นแบบเป๊ปแบบใส่บอลไปที่อย่างโดกูอ่ะอันเนี้ยจุดอ่อนละใส่ไปที่อันเนี้ยคือปีนี้ผมรู้สึกว่าเป๊ปแม่งมีความยืดหยุ่นกับแผนจนผมรู้สึกว่าแบบนี้แหละมันทำให้ทีมอ่ะมันไปต่อได้อย่างผมอ่ะผมจะรู้สึกอย่างหนึ่งกับรู้สึกมั่นใจอย่างหนึ่งกับแผนของนิวคาสเซิลแล้วกันที่ผ่านมามันใช้วิธีเดิม กองกลาง ถ้าเล่นดีคือเอาอยู่เพราะว่ามันมีแบบโตนาลี่บูโน่โจลินตันเมื่อก่อนมีซักอะไรเงี้ยแต่พอปีนี้ยึดแผนเดิมตัวผู้เล่นเดิมๆแดนเบิร์นเล่นแบ็กซ้ายมันก็ไม่ได้ดีเท่า 2-3 ปีที่แล้วตัวผู้เล่นในแดนกลางมันก็เริ่มกรอบแต่ก็ ยังใช้วิธีเดิมๆอยู่ทีนี้เนี่ยคนอื่นจับทางได้ผลงานในลีกก็เลยสวนทางกับ UCL ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากให้เอ็ดดี้ฮาวเหมือนกันนะแบบว่ากลับมาลองคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช้แบบเดิมๆคนอื่นมันจับทางได้มันก็ปรับแบบเป๊ปอะคือแบบเอ้ยนัดนี้คนนี้ทีมนี้เขามีจุดอ่อนแบบนี้ฉันก็ปรับเอาตัวนี้ลงเอาอะไรอย่างเงี้ยอีลังกาอย่างเงี้ยเฮ้ยนัดนี้ควรใช้นัดนี้ไม่ควรใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบทุกอย่างมันเป็นแบบชาคอบเมอร์ฟี่ทุกนัดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอันในมุมผมนะอันนี้ผมชอบเป๊ปในมุมนี้หลังจากดูมา11เกมประมาณนี้ฮะนี่ก็เป็น
อืมอืม
เรื่องที่ภาพรวมแล้วกันภาพรวมและมุมมองของเรา2คนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้11 เกมที่ผ่านมานี่เป็นทีมที่น่าจะยังได้ลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลยาวๆนะฮะแต่ก็ประมาททีมที่ตามมาไม่ได้เพราะว่าก็ว่ากันจริงๆแล้วก็แต้มยังไม่ได้ห่างขนาดที่จะไล่ตามไม่ได้เพราะว่ายังเหลืออีกมากกว่า20 เกมเกือบๆ30 เกมเลยทีเดียวนะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีพักเบรกนะฮะพักเบรกไปชม
อืมครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์ส่วนทีมชาติไทยเนี่ยก็แข่งเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนะครับก็ในคลิปนะฮะในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมีไฮไลท์ของพรีเมียร์ลีกนะก็ต้องขอขอบคุณทาง Monomax นะครับเชียร์เต็มแม็กกับ Monomax นะครับฝาก Monomax ไว้ด้วยนะฮะดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันที่ Monomax นะครับและนี่ก็เป็น JohnCorner ในสัปดาห์นี้ผมจอห์นขจรยศแล้วก็พี่เติ้ลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ